สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับ แม่สระบุรีนะครับ หลักหน่วยล่างครับ ศูนย์หนึ่งสามห้า ครับผมเนาะปี หกเจ็ด ไม่เคยพลาดครับผม แม่ว่าแม่โทรมือเซาครับผมเนาะแม่ว่าแม่ถูก ศูนย์ศูนย์ ครับผม เดี๋ยวโทรหาแม่ครับนี่ครับ ล่างวิ่งศูนย์ครับ บนเด่นที่แปดรองเก้าครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยล่างครับมาที่ศูนย์นะครับ โทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะโทรหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ มื้อเช้านี้แม่โทรมาแม่ว่าแม่ถูกศูนย์ศูนย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับผมแม่ครับ
จ้า
<coughs> ครับผมแม่ครับสบายดีไหมครับผมแม่
จ้าสบายดีค่ะ
ครับผมแม่ครับ ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าครับผมแม่ศูนย์ศูนย์ครับผม
จ้า ถูกนิดหน่อยลูก ไม่ขาดทุน <laughs> ขาดทุนถูกแต่ขาดทุนนะลูกนะ
<laughs> ครับผมแม่
แม่ก็ซื้อทิ้งไว้อะลูก เพราะว่ามันก็ไม่เบิ้ลนานแล้วข้างล่างอะลูก
ใช่ครับใช่ครับ
ถูก ถูกห้าสิบบาทลูก
ครับผมแม่เห็นไหมแม่เขาบอกว่าช่วงนี้นะห้ามทิ้งหกนะช่วงนี้นะหกมาแรงเขาบอกมา
จ้า นะงวดนี้บนแม่ก็มีหกด้วยนะงวดนี้ลูก
<laughs> ครับผม
จ้าเริ่มเลยนะแม่นะลูก
ครับผมแม่ครับ
วิ่งบน
วิ่งบนครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
บนครับ
เออใจร้อนแม่ใจร้อน <laughs> อยากบอก
ครับผมแม่ครับ
<laughs> บนก็ได้แปดเก้าแม่วงแปดมันเข้าเก้าแต่แม่ก็ เอ่อใกล้เคียงนะลูกสองห้าเก้า
ใช่ครับแม่ให้สองห้าเก้าครับผม
สองห้าแปด
ครับผมเลขออก
จ้า
เก้าหกสองแม่
จ้าผิดแต้มหนึ่งผิดแต้มหนึ่งเกือบถูกโต๊ด
ครับผม ครับผม
จ้างวดนี้วิ่งหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดครับ
จ้าจับคู่นะคะ
ครับผมแม่ครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แม่ชอบเจ็ดลูก
ชอบเจ็ดครับผม
จ้าจับคู่สามตัวนะคะ
ครับผมแม่ครับ
สามศูนย์หก
สามศูนย์หกครับ
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ดครับ
จ้าก็เล่นไปเถอะลูกเนี่ยมันแค่สองหางเองลูก
ใช่ครับผมแม่ครับศูนย์หกศูนย์เจ็ด
จ้า ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างอืมก็เลขไม่มี เยอะนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
เออ ถ้าเล่นก็ไม่ขาดทุนถ้าถูกนะลูกนะ <laughs> เลขไม่น่าลงทุนแม่ก็ผ่านนะลูกนะ
<laughs> ครับผม
อะไรเอ่ยลูกก็หาจำได้ไหม
สิบสอง
ไม่ใช่ที่ตัวเดียวอ่ะงวดที่ผ่านมา
จำไม่ได้แม่ครับผม
หนึ่งไงลูก
อืมครับผม
เลขไม่น่าลงทุนคือหนึ่งงวดนี้ ห้าลูก
งวดนี้ห้าใช่ไหมครับผม
จ้าถ้าใครชอบก็เล่นได้ค่ะเพราะว่ากองกองสลาก
ห้าห้า ห้าบนใช่ไหมครับผม
ค่ะเลขไม่น่าลงทุนนะคะลูกนะ
ครับผมห้าบนครับ
ค่ะเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นลูกแม่ก็ทำตามสูตรนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับใช่ครับ
จ้าชอบก็เล่นอืม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นค่ะ
ครับผม
แต่ให้เล่นถ้าถ้าชอบนี่ก็ให้เล่นนิดนึงแบบนี้ค่ะลูก
ครับ
อย่าเราอย่าไปตัดทิ้งค่ะแต่ให้ลงทุนนิดนึง
ครับผม
อย่า ข้างข้างบนนะคะ
ครับผม
เอ้ยข้างล่างนี่นะแม่ละสับสน
แล้วแม่แล้วแม่อันอะไรนะอ๋ออันศูนย์หกศูนย์เจ็ดแม่เนาะเน้นที่เจ็ด
<laughs> ค่ะ
ครับผม
แม่วงที่เจ็ดนะคะลูก
ครับผมแม่ครับเน้นที่เจ็ดครับ
จ้าถ้าถ้าศูนย์หกก็เล่นได้แต่มันคือตัวรองค่ะลูก
ครับผม
ตัวเด่นก็คือศูนย์เจ็ด
ถ้างวดนี้มีหกอีกก็เฮแน่นอนผมว่างวดนี้น่ะ
จ้า เล่นไปเถอะลูกเนี่ยหกกับเจ็ดเนี่ยต้องมาหนึ่งตัวแล้วลูก
<laughs> อืมครับผมแม่ครับ
จ้า ห้าห้าเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนแต่ก็เล่นนิดนึง
ครับผมแม่ครับ
นะ เอาข้างล่างนะคะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาแม่ก็บอกเอาสองตัว ศูนย์กับเก้าจำได้ไหมลูกหลักสิบ
จำได้ครับจำได้ศูนย์กับเก้าครับ
จ้าแม่ฟันศูนย์ห้าลูก <laughs> โดนกินอีกแล้วลูก
<laughs> เลขออกศูนย์ศูนย์แม่เนาะออกมาออกอย่างนี้ไม่ไม่ไม่น่าเลย
จ้า แล้ว จ้าที่แม่ให้หลักหน่วยศูนย์หนึ่งสามห้า
ครับผมใช่ครับหลักหน่วยแม่ศูนย์หนึ่งสามห้า
จ้าแล้วเก้าแม่ก็ไม่ค่อยชอบแล้วแม่วิ่งศูนย์ด้วยจริงไหมคะ
ครับผมจริงครับวิ่งศูนย์ครับ
จ้าทีนี้แม่ก็ เอาศูนย์ศูนย์
ครับผม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่แค่แค่สี่หางเองแม่เล่นไป
อ๋อครับ
แต่แม่แม่เห็นว่ามันไม่มาเบิ้ลนานแล้วตั้ง ตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะ แม่ก็เล่นไว้แค่ห้าสิบบาทขาดทุนลูกขาดทุน
ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรแม่ดีกว่าไม่ถูกครับผม
จ้า เออเริ่มเลยนะคะ
แล้วแม่ แล้วแม่ไดยินข่าวว่างวดนี้เขาจะขายอะไรนะสลากอะไรนะที่ว่าสองตัวสามตัวนะ ตั้งแต่ งวดนี้แหละเป็นต้นไปใช่ไหม
เลขเลขที่ สามตัวด้วยค่ะลูก
ใช่ผมผมได้ยินข่าวว่าเขาจะขายงวดนี้แหละงวดงวดแรก
นะคะ
ที่ว่าสลากสามสลาก
สามตัวสองตัวล่างสองตัวบนค่ะลูก
ใช่ครับสลากสองตัวสามตัวครับผมเราเราจะหาซื้อที่ไหนแม่ครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แม่ก็ดูข่าวเหมือนกัน
อืม
แต่เขาก็ยังไม่เห็นว่าฟันธงนะลูก
ครับผม ดูเห็นดูข่าววันนั้นว่าตั้งแต่เปิดขายตั้งแต่สิบเจ็ดสิบเจ็ดตุลาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม
งั้นเราก็ฟังต่อไปนะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
ฟังข่าว กันต่อไป ต่อไปหลักสิบ
ครับผมแม่ครับ
เอาเอาหลักสิบนี่แหละ <laughs> เอาแค่สองตัวพอแม่ยังบอกแล้วว่าถ้าถูกก็คือถูกไปเลย
ครับผม
อันนี้งวดที่ แปด
ครับผมแม่ครับ
เออ สองกับสาม
สอง สิบ
แปดงวดแล้วนะลูกนะ
สิบล่าง สองกับสามครับ
อ่า
งวดที่แล้วเก้ากับศูนย์หลักหน่วยครับผมแม่ครับ
หลักหน่วย สามห้าหกแปด
หน่วย สาม ห้า หก แปดครับผมแม่ครับ
จ้า ส่วนตัวที่แม่ชอบนะ
ครับผม
แม่จับคู่นะคะลูก
ครับผมแม่
สองหก
สองหกครับ
สองแปด
สองแปดครับ
สามหก
สามหกครับ
สามแปด
สามแปดครับผมแม่ครับ
จะเอาสี่หางนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ฟันธงให้อีกที
ครับผมแม่แล้วแม่ครับผมหลักหลักสิบล่างนี้เข้ามากี่งวดแล้วครับผม
แม่ก็บอกว่าแปดงวดแล้วไงลูก
แปดงวดอ๋องวดที่แล้วเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหม
แปดงวดนี้นะแปดแปดงวดนี้นะลูกนะ
เข้ามาแล้วเจ็ดงวดใช่ไหมครับแม่แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับ
จ้า
ครับผม แล้ว
เออ
แล้วหลักหน่วยหลักหน่วยล่างล่ะ
แล้วก็ หลักหน่วยล่างหกเจ็ดนี้ยังไม่หลุดเลยลูก
หลักหน่วยล่างปีหกเจ็ดยังไม่พลาดใช่ไหมครับผม
ใช่งวดนี้งวดที่ยี่สิบ
แต่ว่ามีสี่ตัวเนาะ อ๋อแต่ว่ามีสี่ตัวสามห้าหกแปดครับผม
จ้า
สามห้าหกแปดหลักหน่วยล่างหลักสิบล่างสองกับสาม
ที่ที่ลูกพระหัตถ์ <laughs> แม่ยังบอกว่าบอกว่าเออ ลูกพระหัตถ์เล่นศูนย์เจ็ดแม่บอกว่าเอ๊ะหลักหน่วยมันไม่มีเจ็ดนะมีแต่ศูนย์มันเลยออกศูนย์ศูนย์ไงลูก
ใช่ครับผมแม่ครับ
แต่แม่ก็เล่นศูนย์ห้าลูก
ครับผม
แม่ยังบอกว่าเรามาวัดดวงกันศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้าเนี่ยให้เล่นติดไว้ค่ะลูก
อืม
สามห้าหกแปด
สามห้าหกแปดหลักหน่วยล่างต้องมาเห็นใช่ไหมครับผมแม่ครับ
จ้าแม่แม่ยังยังชอบทั้งสองทั้งสามเลยลูกแม่ยังเดี๋ยวให้แม่คิดคำนวณอีกนะว่าแม่จะเอาตัวไหนดีถ้าแม่เป็นผู้ชายนะแม่จะแต่งทั้งทั้งน้องทั้งพี่เลยลูก
ได้ครับผมแม่ครับ <laughs>
<laughs> งวดนี้แม่รักทั้งสองเลยลูกรักทั้งพี่ทั้งน้องเลยลูก
โอ้โหแม่ แม่ให้หกบนหกล่างเลยนะสองหกสามหกแล้วก็ศูนย์หกเลยนะครับผมแม่งวดนี้นะ
จ้าศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
อ๋อหกจะมาอีกหรือเปล่างวดนี้นะแม่คิดว่านะ
จ้าอาจจะหกล่างหกบนก็ได้นะ
โอ้โหถ้ามาอย่างเงี้ย ล็อกขึ้นเลยดีกว่าอย่างนี้นะ
จ้ะ ถ้าถ้าถ้าหกบนไม่มาแม่ว่าต้องลงล่างนะลูกนะ
อืมครับผมแม่ครับ
จ้าก็คือสองหกสามหกเดี๋ยวให้แม่ไปนอนฝันก่อนอีกนะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
<laughs> จ้าขอให้โชคดีค่ะ
ครับขอบคุณแม่ครับผมมากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมจะโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผม แม่สระบุรีครับผมเนาะ หลักหน่วยล่างครับผมเนาะปีหกเจ็ดไม่พลาดนะครับแต่ว่ามีสี่ตัวครับผมเนาะ แม่ว่าหลักสิบล่างสองตัวนี้เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดต่อกันครับผม หลักสิบล่างเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดต่อกันงวดนี้งวดที่แปดหลักหน่วยล่างปีหกเจ็ดไม่เคยพลาดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขหน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม แม่สระบุรีนะครับบนครับ เด่นเจ็ดรองหกครับเด่นเจ็ดรองหกนะครับจับคู่บนนะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ชุดสามตัวครับสามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ดนะครับล่างครับหลักสิบล่างครับสองกับสามครับหลักหน่วยล่างครับสาม ห้า หก แปดนะครับจับคู่ให้สี่คู่ครับสองหก สามหก สองแปด สามแปดนะครับแม่ว่ารออีกครับผมเนาะจะเน้นให้เม็ดเดียวครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ